แอนแอนครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ห่างหายไป นานพอสมควรครับรวมๆรวมๆสองเดือนนะตั้งแต่สถานการณ์โควิดรุนแรงนะครับตอนนี้ก็ยังรุนแรงอยู่นะเพื่อนๆ กบดำก็ไม่ได้มาทำคลิปเลยนะครับบอกตรงๆว่ากลัวนะฮะ ก็มีเพื่อนๆถามแล้วคนว่าพี่กบหายไปไหนก็ยังอยู่ครับยังไม่ได้ไปไหน ก็ช่วงนี้หลังจากเที่ยวคลิปทริปเพอเต็นท์ใหม่นะครับด้านหลังผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปที่แล้วนะที่ผมไปเที่ยวกันนะ แล้วก็ติดตั้งก็ถ่ายเพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ให้ safe นะครับช่างเขาก็ฉีดยาแล้วล่ะนะครับก็ พอดีมันมีรถที่ผมเคยถ่ายเพื่อนๆชมเมื่อประมาณ หลายคลิปมาแล้วนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ RX สี่คูณสี่ นะครับก็ อย่างที่กบดำบอกเนาะดูกบดำ นะครับ เพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตรงไหนที่มีประโยชน์เพื่อนๆก็ เก็บประโยชน์ตรงที่ผมถ่ายทำเนี่ยเพื่อนๆตรงนู้นจุดนู้นจุดนี้เพื่อนๆก็เก็บไป อ่าไปเขาเรียกอะไรอ่ะไปปรับปรุงรถตัวเองหรือใครที่อยากจะทำรถหรือ สนใจในเนื้องานของอู่นั้นที่ผมถ่ายก็สามารถสอบถามได้นะครับหรือ อ่าสอบถาม ข้อมูลต่างๆกับผมก็ได้นะครับ อันไหนที่ผมรู้บ้างบ้างเนี่ยผมก็จะตอบนะครับอันไหนที่ไม่รู้ก็ ต้องขออภัยนะครับเพราะเราเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับชอบจริงแต่เราก็ไม่ได้แบบรู้ทุกเรื่องสามารถสอบถามข้อมูลได้หรือสอบถามอาอู่นั้นๆที่ผมถ่ายทำนะครับอย่างวันนี้ผมอยู่ อาร์ เอ็กซ์ ก็ สนใจก็สามารถติดต่อกับช่างหลัดเขาได้นะครับผมวันนี้ผมอยู่ อาร์ เอ็กซ์ นะไอ้คันที่ผมเคยให้เพื่อนๆ ดูหลายคลิปแล้วแต่ตอนนี้มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ ต้องบอกว่า เฮ้ยมันหล่อเว้ยนะครับมันก็เป็นอีกอีกหนึ่งแนวทางนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไม รถมาทำอะไรกันนะครับ นี่ขนาดโควิดนะ จอดเต็มหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหม อ่า ครับช่างหลัดไม่อยู่เดี๋ยวให้ช่างแบงค์อธิบายให้ฟังครับผม คันที่ผมจะพาเพื่อนๆดูก็คือคันนี้ ครับมันคือหนึ่งศูนย์หกนะครับ ตัวแคปนะครับ อ่าโอ้โหแม่งเสร็จแล้วหล่อมากเพื่อนๆเฮ้ยสวัสดีช่างแบงค์ นี่ <laughs> ช่างแบงค์ฉีดยาแล้วครับแต่เราจะไม่อยู่ใกล้กันนะครับอย่างน้อยสองเมตรสามเมตรก็ คันนี้เรียบร้อยแล้วช่างแบงค์
ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ
จากที่เราเคยทำเอ้ยถ่ายไปตอนที่เริ่มเริ่มปั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเฮ้ยแต่มันเสร็จแล้วมันสวยนะ
สวยสวย
เออสวยเลยอ่ะเออ
และยางไหมอะไรไหมเรา
เฮ้ยมันยางอะไรของอะไรอ่ะ
มันเป็นยางอินโดอ่ะ
เหรอโอ้แต่ตัวนี้คนใช้เยอะนะ
ใช่หันไปเล่นลายนี้กันหมดแล้ว
อืมไอ้นี่สามห้าป่ะ
สามห้าครับ
อืมสวยสวยอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆให้ดูก่อนเพื่อน อืมดูครับ ตัวจริงมันในรูปมันอาจจะมองเหมือนยาวแต่ตัวจริงมันไม่ยาวนะกำลังสวยเลยนะ
ใช่ครับ
มันกระบะลอยแบบนี้สวยป่ะ ครับให้ดูรอบๆ อ๋อเหลือวินดิวินยังไม่ได้ติดตั้ง
ก็วินหน้ายังครับ
อืม
ยังหาไม่ได้
สรุปจะจบที่ตัวไหนอะ
แปดสองเจ็ดสี่ครับ
อาแปดสองยังไม่เอาไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้สองมอเตอร์อะไรอะ
ไม่ครับเพราะว่าคันนี้มันเป็นวินเพาอยู่แล้ว
อ๋อเออใช่ใช่ใช่พี่ลืม นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน พื้นที่มันอาจจะแคบๆสักหน่อยนะ ครับ ต้องบอกว่าสวยครับเพื่อนๆสวยเลยแหละ มันไม่สูงมากไงแล้วยางกับรถมันก็แมทกันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดนะครับเจาะรายละเอียดเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงอ๋อนี่หม้อน้ำใหญ่เหมือนกันนี่
ครับอันนี้เปลี่ยนใหม่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนั้นแล้วใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ลูกนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สั่งทำใหม่หมดเลย
เออเนี่ย
เพราะลูกเก่าจะเล็กกว่านี้
เฮ้ยสวยเว้ย งานเนียนมากเลยหม้อน้ำ โอ้สวยสวยสวย อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะเพื่อนๆนะตัวนี้มันเป็นหนึ่งศูนย์หกใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับ
หนึ่งศูนย์หกนี่หมายความว่า
เอ่อ
ตัวแคป
ท่อนล่างเนี่ยเป็นร้อยหก
อ่า
แท้
อ่า
แต่ body เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น
อืม
cab
อ่าอ่า แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ
ใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเพราะคันงวดที่แล้วที่พี่ดูอ่ะ งวดที่แล้วอ่ะคือรถเขาวางคานมาอยู่แล้วล่ะแต่เรามาแก้ช่วงล่างใหม่หมด
ใช่ครับ ใช่
โดยการปรับแต่งเสริมทับให้มันบึกบึนและแข็งแรงแล้วก็ติดอาวุธใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกไซส์เรียวต่างๆใช่ป่ะ
ใช่
อ่าตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือวิ่งอย่างเดียวเนาะ
ก็เหลือวินแปดสองนี้กำลังหาอยู่
อืมมีสนใจไหมอ่ะมีอยู่คันเขาขาย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดู
เออ <laughs>
เจ้าของเขาหาแปดสองอยู่ไง
เออเอาโอเคครับจากงวดที่แล้วมันเป็นข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นคาน คานร้อยหกเนาะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นชุดร้อยหกทั้งชุดอะของเดิมมันอะ
ก็คือร้อยหกเดิมๆเลย
อ่าแล้วเราก็มา ทำการ อ่าเปลี่ยนคานหน้าใหม่เป็น วี เอ็กซ์ ใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับ วี เอ็กซ์ แปดศูนย์
อ่าเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นงานของ RX สี่คูณสี่ นะเพื่อนๆนะ นะครับใครที่บอกห่างเหินไปนานว่าพี่กบหายไปไหนเนี่ยก็วันนี้มาถ่ายให้ดูแล้ว บอกตรงๆกบดำกลัวโควิด ที่บ้านมีทั้งลูกทั้งเด็กโอ้ยคนแก่เยอะ แต่สองคลิปก่อนไปเที่ยวนี่แต่ว่าเราก็ป้องกันไง ก็ แนบหน้าเป็นของอะไรแบงค์
เวทโค้ดครับ
แนบหน้าเวทโค้ดนะครับเพื่อนๆ
ใช่
สับมันจะเยอะนะแล้วก็จะ มองเหมือนแข็งแต่มันไม่แข็งนะครับสับเยอะแต่นิ่มทรงตัวดีแล้วก็จะมีสไตล์ อาร์ เอ็กซ์ เขาก็จะเป็นขาไก่ประมาณนี้เนาะ อันนี้เขาเรียกขาไก่ใช่ไหมแบงค์
อ่ามือลิงครับ
ไอ้มือลิงไม่ผิดเออขาไก่อยู่นู่น
ใช่
นะครับของ อาร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เต้าแนบสไตล์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับใครที่บอกว่าชอบเต้าแนบแบบนี้ก็ดูนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้จะมีวินเพาเสริมวินเพาไปแล้วนะครับจะเป็นโอ้ยช่างแบงค์แม่งทำตัวร้อยเท่ดิเว้ย เออสวยครับเพื่อนๆเห็นไหม อืม อันเนี้ย พร้อมลุยแล้วครับก็มีการร้อยเชือกมาทางหน้าลีด นี่ลีดเราทางสร้างขึ้นมาหรือว่าไง
ใช่ครับรีดสั่งทำครับ
อ๋อสวยสวยสวยเออ
อันนี้สั่งเขาทำพอดีเราไม่มีเวลา
เฮ้ยสวยว่ะแบงค์
ใช่ไหมพี่
อืมสวยสวยสวยเข้าท่าเลยอ่ะ
แต่เป็นเลดแท้นะ
เออ โห
มันจะเป็นรีดใหญ่ใหญ่กว่าปกติทั่วไป
อืมนะครับก็มีเสริมการสะบัดนะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวค่อยเปิดขุมกำลังให้ดูนะครับ ก็ด้านล่างคานด้านหน้านะครับ วี เอ็กซ์ ก็จะเป็นสไตล์ของ เอ็กซ์ นะที่ผมเคยบอกเหมือนกันรัด เขาเรียกรัดคานเลยอ่ะอ่าไม่ต้องกลัวแข็งแรงครับ เพราะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆถามงานตัวนี้เยอะแบงค์ชอบ
ไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยกระแทกแดกดันไปเลย
นะครับ อืมแต่การเดินด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ อ่าล่อล่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันชนกันนี่ ไอ้เขาก็จัดให้กันชนสวยมาก ไอ้วันนั้นที่เห็นทั้งหลัดถ่ายนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแบงค์เนี่ย
ใช่ครับ
อ่าทำสีทับพาวเดอร์แล้ว
ถ่ายล่าสุดนี้ของคันแดง
เดี๋ยวคันแดงเดี๋ยวเข้าไปดู โอ้กันชนสวยมีเขาควายด้วย
ใช่อันนี้ลูกค้าฟิตมา
อ่า
เอาเขาเล่ม
อืม
แล้วก็แบ็กแมน
แบ็กแมนด้วยนี่แบ็กแมน แล้วก็มีตัว เขาเรียกตัวอะไรแบงค์ล้อของเชือกอ่าเวลาทำงานจะเป็นไงกดลงเหรอ
ตัวคล้องเชือก ก็คือเวลาเราเก็บเนี่ย
อ่า
บางทีถ้าเราคล้องตายเลยอ่ะ
อืม
กับพื้นที่แข็งๆอ่ะวินเทาอ่ะมันจะไม่มีเบรก
อ่าอ่า
แต่เนี้ยบางทีเรากะระยะไม่ถูก
อืม
เราก็มาดูนี่เอาว่าตึงหรือยัง
อ๋อ อืมอืม
เวลาใช้งานเราก็กด
โอ้ง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้ามัน slow ได้อะไรได้ฮะแต่วินเพาไม่มีเบรก
อืม อืม
ต้องใช้ตัวนี้เบรกช่วยเอา
อ๋อเข้าใจละอืม โอ้ยกิเลสทั้งนั้นเลยอ่ะแม่งเป็นเงินทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ชุดนี้ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะหลายตังค์อยู่นะ อืมอ่ะเดี๋ยวดูยางนะครับยางนี่มันแบรนด์อะไรของอินโดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมันยิ่งมันรุ่นอะไรอ่ะ
ผมไม่แน่ใจครับ
แต่คนใช้เยอะนะ
เยอะตอนนี้หามาเล่นลายนี้หมดเลย
สวยสวย อืมดอกมันจิกดินดีมากเลยเพื่อน
คือ ราคามันไม่ค่อยสูงเลยครับ
อืมแล้วคันนี้ concept เขาเขาจะวางยางสามห้าอยู่แล้วหรือไง
ใช่ครับ
ไอ้ตำแหน่งพวกซุ้มโช้คนี่ก็เป็นของเดิมเลยไหมหรือว่ามา
ของเดิมร้อยหกเดิมๆเลยครับ
อ๋ออันนี้เป็นชุดร้อยเดิมของคานคานร้อยหกตัวร้อยหกคัสซีมันอะนะครับ อืม อ่ายางก็จะเป็นแม็กเล็บเล็บเพียวเนาะ
ใช่ของนี้
อ่าเพราะรถรถคันนี้มันไม่สูงมาก
ใช่ครับ
แต่นี่เรายังไม่ได้กลับนี่ของเดิมมันใช่ไหมที่เขามาใช่ไหม
ใช่คือเขาไม่เปลี่ยน
อ่า อ๋อ เดี๋ยวดู
เขาเขาจะเอาแก้มโล่งด้วย
ตัดปาด
คือตรงเนี้ยเขาเขาจะไม่ให้มีสน็อกเกิลเนี่ยมันโล่ง
อ๋อเข้าใจ
แต่ถ้าเป็นพวกเราเราจะตียาวมาเข้านี่ฮะ
อ่าใช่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 
อันนี้มันจะโล่งไปเลยนะ
อ่า
เห็นแก้มเต็ม
อืมอืมอืม แล้วก็มี side rail นะแบงค์เนาะ
ๆใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเราเข้าไปคุยเรื่องสูตรกันนะครับสูตรเครื่องอะไรประมาณ step เฟืองเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ ก็ side rail ทางแบงค์ก็จัดให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เสริมขึ้นมาดิแบงค์ผมว่าจะได้พี่ไม้ไม่มีเนาะ side rail ตัวเนี้ย
เอ่อตัวนี้เจ้าของเก่าเขาทำมาแล้วแล้วทีเนี้ยเราไปทำสีใหม่อะไรใหม่คือท่อนหลังเนี่ยจะมีมาอยู่แล้ว
อืม อ๋อ อ๋อชุดหลังนี่มีมาหมดแล้ว
ใช่ครับของเดิม
อืมวินเวิร์ดนี่ก็มีมาอยู่แล้ว
เอ่อวินตอนแรกวินตัวเนี้ยอยู่ข้างหน้าครับ
อืม
เราย้ายมาไว้ข้างหลัง
อืม คือหมายความว่าชุดหลังกันชงกันชนนี่เขามีมาอยู่แล้ว
มีมาอยู่แล้วครับ
ทำสีอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ๋อข้างหลังก็ติดวิน ของ วินของอะไรแบงค์ ทีแม็ก
เอ่อที่แม็กครับ
อ่า หนึ่งตัวนะครับอ้าวคานหลังเดี๋ยวไปดูคานหลังดีกว่าคานหลังนี่เป็นคานอะไรแบงค์
คันร้อยหกเดิมๆครับ
อ๋อไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
อืม
เจ้าของเน้นเบา
เน้นเบาแต่เสริมดามเอา
ดามเอาอันนี้
แต่คานหลังไม่ค่อยขาดอ่ะ
ใช่อันนี้คันหลังเก่านี้เขาดามมาแล้ว
อืม อ่า อ๋อคานหลังยังใช้เดิมแต่ลอง spacer ดิ
ใช่ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูครับเพื่อนๆนี่มาดูวินจรวดแม่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นเกียร์พาราโดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมก็ทำตัวร้อยเห็นไหมเพื่อนๆนู้นข้างในนะครับตัวร้อยเข้าไปนะ มีคานมีเพลาปั่นนะครับอ่าด้านหลังก็คือยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย ยังเน้นตัวเดิมอยู่ยกเว้นเรามาติดตั้งวินจรวดเพิ่ม
ใช่ ใช่ครับผม
อ่าวางเกียร์ใหม่คะแนบหลังของอะไรแบงค์
ใช่ แนบหลังเออมันจะเป็นของ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเป็นของดีดีโฟดีครับ
อืมมันจะยาวหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อืม ก็ลงตัวครับแล้วที่สำคัญนี่ติดตั้งไอ้นี่ของสำนักไอเอ็กเขาด้วย เอเลนเทียบ ใครเห็นก็ต้องหลงไหลครับตัวนี้
อันนี้เจ้าของเขาอันนี้มาเลยอ่ะ
ฟิกมาเลย ฟิกมาเลยฮะ
ใช่ต้องมีอ่ะ
เนี่ย
ถ้าไม่ใส่ให้เขาไม่ได้อ่ะ
อ่า ไม่ได้ไม่ได้อ่าอันนี้เจ้าของก็พี่พนมเนาะ
ใช่ครับผม
อืม มาเห็นมาดูรถบ้างยัง
มาสามสี่รอบครับ
อืมเมื่อไหร่จะได้ที
คือแกยังไม่เอากลับ
อืม นะครับก็เป็นตรงเตงเอเลนเทพนะครับแล้วก็ยังใช้โช้คเดิมที่ติดมากับรถเขาคืออ่าอารามาด้า
ใช่
อ่าอารามาด้าซับแทงนะครับ ก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากพี่ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็ติดตั้งตรงเตงเอเลนเทียมเดี๋ยวเรามาดูอาวุธมันดีกว่า กลางคันกลางคัน
ได้ได้
อืม ผมอาจจะคุยกับทั้งแบงค์ไม่ไม่สนิทชิดเชื้อเท่าไหร่นะเพราะต้องอยู่ห่างครับเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราและตัวแบงค์ด้วย ครับก็อ๋อมีทำกัน กันเกียร์โยนหนึ่งตัวใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับคือจริงๆแล้วมันไม่ต้องทำก็ได้
อ่า
เพราะว่าหม้อน้ำมันอยู่หลังแล้ว แต่อันนี้เจ้าของเขาอยากได้
อืม อ่า
เราก็เลยทำให้
แต่คันนี้เด็ดก็คือเกียร์ใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับ
เกียร์ตัวนี้เป็นของอะไร
เกียร์พาโดครับ
อืมเพื่อนๆเกียร์วาโร่นะครับนี่ โอ้โหลูกใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่
มันมีวินเพามาให้เลยใช่ไหม
ๆไม่มีครับ อันนี้เขาจะซื้อ พี ที โอ แยกมาก็คือตัวเนี้ย ตัวริมเนี้ย
อ๋อเนี่ยนะ
ทางเชื่อใช่แต่อันเนี้ยเจ้าของอ่ะ
อืม
เขาไม่เอาเอ่อ พี ที โอ ตูด
อืม
เขามี พี ที โอ ข้างอยู่แล้ว เราก็เลยจัดให้เขา
อ๋อก็ทำเป็นเพายาวเลย
ใช่ครับ
มีกากบาทไปที่อยู่ที่นู่น
ใช่ เป็นเพลาสองท่อน เพราะมันต่างระดับ
อืม อืมอืมเพื่อนๆดูนะเพลาสองท่อนนะครับเนี่ยเพลาโฟนะเพลาไอ้ไอตัวปั่นเพลาวินอ่ะ มีทุบหม้อน้ำด้วยนะไอ้ทุบปั๊มไอ้ถังน้ำมันด้วยนะ
ใช่ใช่เพราะเกียร์มันเยื้องครับ
นะครับแล้วก็มี เดิน
ท่อน้ำใหม่
ท่อน้ำแป๊บเลาะตามคัสซีมาเลยนะครับ หม้อน้ำแม่งสวยมาก นะครับ อ่าประมาณนี้เพื่อนๆ โอ้ตะเกียเด็ดมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้างเนอะนะครับก็ ชมไปนะครับชมเพื่อเป็นแนวทางด้วยนะเพื่อนๆสนใจก็ สามารถติดต่อเข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำที่ อาร์ เอ็กซ์ เขา จัดให้ ดูครับเพื่อนๆหม้อน้ำแม่งยังหล่อเลยพัดลมอะไรวะแบงค์
พัดลมวอลโว่ครับ
เออรุ่นไหนอะ
เอ่อผมจำไม่ได้
ตัวใหม่ๆแล้วเนอะเพราะมองดูใบ
ใช่ครับเป็นรุ่นรุ่นใหม่ๆแล้วสี่สาย
อืมนะครับ
แต่เป็น step เดียวนะครับ
อ๋อเจ็บเดียว
ใช่ครับ
หมุน แรงตลอด
ได้ครับแรงตลอด
ผมว่าน้ำงามมากเลยอ๋อติดไอ้นี่ไว้ด้านหลังนะครับแอร์
เป็นแผงแอร์
ก็จะมีปั๊มน้ำนะแบงค์เนาะ
ใช่ครับ
แหมช่างแบงค์กูมันเก็บงานให้เนียนหมดทุกจุดหรือเปล่า ขาจงขาจับนี่โอเคเลยแบงค์ เพราะหม้อน้ำสวยมากอะหม้อน้ำสิบล้อเหมือนกันนะครับแต่มาตัดแปลงตัดแต่งเอา
ใช่
อ่า แต่ที่มันมันสวยคือมันเป็นไอ้ขาจับ เขาเรียกอะไรที่หุ้มมันอะ มันเป็นขาเอ่อบางลมมันจับกับมอเตอร์เลยแล้วมันเท่ดีอะเหมือนรถเหมือนรถแดดรถซิ่งเลยอะ
เอ่อบางลม อันนี้อันนี้สั่งทำเป็นรูปดาว
อืมอืมอืม สวยครับมองข้างหลังสวยมิติรถก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ อ่ะและไอ้กล่องนี้คืออะไรแบงค์
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่าให้แบงค์เปิดให้ดู
มีมีหลายคนมากมาถาม
เออ
มาที่อู่ปุ๊บถามกล้องอะไรอ่ะ
กล่องอาวุธเปล่ากล่องกล่องเครื่องมือเปล่า
อ่า
กล่องเก็บทอง
บางคนว่าเป็นช่องช่อง
หรือกล่องเก็บเหล้า ดูสิ อยากจะรู้มันกล่องอะไร
ทีเด็ดมันอยู่ในนี้ครับ
อ่า เปิดขึ้นมาจะมีทองอยู่ข้างในไหม แต่ก็ดีนะมันเรียบร้อยดีครับ แล้วคันนี้มันเป็นกระบะนี่บรรทุกของได้สบายเลยกระบะลอยแบบเนี้ย
หม้อน้ำนี่ใครสนใจบอกได้นะความร้อนนี่คันเนี้ย
อืม
ความร้อนเนี่ย
อ่า
ผมนึกว่าเกสี่อ่ะ
อืมเป็นไง
สี่สิบใช่ไหมเกธรรมดาออโตเมตอ่ะ มันจะมีสี่สิบหกสิบใช่ไหม
อืม อืม
อยู่กลางสี่สิบเลย
เฮ้ย
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
ของ ของพี่แม่ยังแปดสิบเลย
กดพัดลมสองตัววิ่ง ความร้อนก็ไม่เกินสี่สิบห้า
อืม
ใครสนใจบอกได้พัดลมหม้อน้ำมันเนี้ยจริงๆรับประกันเลย
อ่าอ่า เอาอยู่เลยนะ
ผมเปลี่ยนเกสองตัวนึกว่าเกพัง
อ่าสงสัยใช่ไหมไอ้เหี้ยเกพังเปล่าวะ
ใช่
ว้าว โอ้โห เก็บแบตด้วยเก็บไอ้ปั๊มลมด้วย
ใช่ครับ
ชุดแอร์ล็อกอะไรอยู่นี่มาเลยยิงลมเนี่ย
ใช่ใช่ประเด็นสำคัญคือเนี่ยแหละไอ้พวกปั๊มลมกับแบตเนี่ยสำคัญเลยต้องทำกล้องหุ้มนิดนึง
อืม อืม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 กันฝนกันอะไรได้นะ
ใช่
โอ้อยู่ตรงนี้เลยสบาย service ง่ายเลย
ใช่ครับ
นะครับเติมลมก็ได้ด้วยปั๊มลมตัวเนี้ย
เติมได้ครับ
อ่า
ลมร้อยยี่สิบปอนด์นะอัดได้เลย
อืมอืมอืม เพื่อนดูครับ อ่าสวยดีอ่ะเก็บงานเรียบร้อยครับ ช่างแบงก์กูนี่ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเก็บละเอียดทุกจุดไว้
แต่อันนี้เหลือเหลือทาง
ใช้ได้
A อันนี้อันนี้แค่เอามาลองนะ
อืม
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อไอไอถัง
ถังพักน้ำอ่ะอันนี้มาลองเฉยๆ
ออกน้ำนะอืม อ่า ก็ประมาณนี้เพื่อนๆเติมลมได้อะไรได้นะครับ จะชอบหม้อน้ำอ่ะหม้อน้ำงานเนียนมากเว้ยอืมเดี๋ยวก็คุยหลังไมค์นะครับหม้อน้ำเนี่ยแต่ผมติดตั้งไปแล้วล่ะ นะครับ ก็สวยใช้ได้นะครับโอเคประมาณนี้อ่าช่างแบงค์ปิดครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องบ้าง
ได้
อันนี้ก็ไม่ก็คือ basic ทั่วไปแต่ว่าก็ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
อืม ออฟโรดกับเครื่องตัวนี้มันมันเข้ากันอยู่แล้วนะครับถ้าเราพอใจกับมันนะ แต่เราก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยนะครับให้จบกับเครื่องตัวนี้ อ่ะมาดูกันครับ นี่ แน่นอนต้องเป็น เค แซด อยู่แล้วนะครับสำหรับออฟโรด ยิ่งยางสามห้าอย่างเงี้ยขับมันตายห่าเลยนะแบงค์เนาะ
ครับผม
เรามา modify อะไรบ้างแบงค์ตัวนี้
ก็คือ อันดับแรกก็คือเซตโบ
อืม
เซตปั๊ม standard ทั่วไปตาม step
อ่าแต่โบแม่งลูกใหญ่มากเลยแบงค์
ใช่
อืม โบของอะไรอ่ะ
เอ่อ เอช เอ็กซ์ สามสิบห้าครับ
อืม เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า
ครับของโฮเซต
เออ มีแพ็กเกจแจก
ครับผม
อืม โหแต่แม่งถ้าพูดถึงความอึดความทนต้องยกเข้ามาใน เอช เอ็กซ์ นะ
อึดจริงเพราะแกนมันใหญ่
เออแม่งแกมใหญ่แล้วแม่งอึด
ใช่ครับ
แซดไปเถอะไม่ต้องกลัวพังไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวบิน
แล้วบูท บูทนี่ใครชอบบูทหนักๆนี่แนะนำตัวนี้เลยอ่ะ
อ่า
หนักจริง
หม้อน้ำไว้หลังแล้ว
มะนาว ใช่ครับผมเหลือแต่อินเตอร์
ข้างหน้าก็จะโล่ง อ่า โล่งเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็มีอินเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อินเตอร์วางหน้า
ใช่
อืมก็ตามสูตรนะ
ใช่ครับ
อืม เพื่อ ให้รถได้มีแรง torque ที่ดีขึ้นโบไออินเตอร์ก็ให้ต้องให้เหมาะสมด้วย
ใช่
แล้วก็ข้างหน้าข้างหน้ารถนี่ก็จะเคลียร์นะครับ อ่า ก็เขาเรียกอะไรทำทีเดียวแล้วให้มันจบไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าทำรถนะอย่าเชื่อผมนะเพื่อนๆ เป็นไปได้นะครับทำทีเดียวนะครับอย่ากระยักกระย่อน นะครับดูดูข้อมูลแล้วมันมันโอเคเนี่ยเราตัดสินใจ เขาเรียกอะไร ปั้นไปเลย
ใช่
จ่ายตังค์รอบเดียวนะครับอ่าใช่ไหมแบงค์
เจ็บจะจบ
อ่าเจ็บจะจบใช่ไหมมันไม่ต้องมายิบย่อยนะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าเอารถเข้ามาเนี่ยมีมีแบบให้ดูนะครับแล้วก็มี concept ให้ดูแล้วก็เขาเรียกอะไรมีแนวทางให้ดูเนี่ย แล้วก็ใช้ได้จริงเนี่ยผมว่าแนะนำให้เพื่อนๆทำทีเดียวให้จบไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมานั่ง ไปแก้จุดนู้นมาแก้จุดนี้เนาะ
ใช่
อืม เพราะช่างเขาก็อยากทำให้จบอยู่แล้วนะครับ อ๋อข้างหน้าจะเป็นโช้คเดิมอยู่เนาะ
โช้คเดิมครับ
อืม
ตัวคอม
ดูแล้วเปลี่ยนไหมอาจจะไม่เปลี่ยนอ่ะนี่ก็ไปได้แล้ว
ไม่แน่ใจนะ
อ่า
แต่แต่เท่าที่ผมสังเกตอะพวกร้อยหกอะใส่โช้คต้นเดียวอยู่
อืม ใช่ใช่แล้วยางไม่ใหญ่ด้วย
ถ้าไม่ได้แท้งนะ
อืม แล้วข้างในมีอะไรไหม
ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรนะ โอเคครับ โอ้ลูกทบ้านเลย
ข้างในก็จะเป็นเกียร์สามตัวเหมือนเดิม
อ่า อืมอ๋อก็เป็นของพาราโดอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าวุฒ
แต่ปกติที่ผมทำไอ้คันก้อนอะเกียร์
อืม
slow มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่าแต่อันนี้มันอยู่นี่
อืม
คือเกียร์เดิมอะเขาทำมาอย่างนี้
อืมอืม
มันเลยต้องขึ้นอย่างนี้
อ๋อมันของผ่านมาอยู่แล้ว
ใช่
โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็มีวัด boost วัดโบตามปรับแอร์ลง air lock เนี่ยตาม step นะครับหน้าหลังนะครับตัวนี้ อ่า ก็ปรับ
แต่ไอ้ พี ที โอ คันนี้มันจะเป็นสายใช้สายดึงก็คือจะมามีคันเกียร์นี้อีกอันหนึ่ง
อืม อ่า อ๋อ อืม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  อ๋อ โอเคโอเคประมาณนี้เปลี่ยนเบาะใหม่เนาะ
เบาะเปลี่ยนใหม่ครับ
อ่า โอ้พร้อมลุยเลย เดินท่อนะครับด้านข้างนะครับแล้วแต่เลดด้านข้างออกนี่ยิงออกนี่ พอรถมันไม่สูงมากไม่เพลาผมก็ไม่ชันนะครับเพื่อนดูนะ เห็นไหมครับ ไม่สูงคันนี้แอร์ล็อกของอะไรครับ
ไอ้ล็อกของ เอ อาร์ บี ครับ
อ๋อเล่น เอ บี หน้าหลังเลย
ใช่ครับ
อืม
เจ้าของเขามีอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช้ก็เลยมาใส่คันนี้
อ่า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 เดี๋ยวช่างแม่งปิดประตูเลยปิดกระโปรงเลย ก็ประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานเหลือวินอย่างเดียว วินตัวโหนี่วินเท่ากับวินสามตัวเลยเด็ก
ใช่ครับ
วินเผาวินหน้าวินหลังโอ้โห จะไปป่าไหนก็ไปแล้วอย่างนี้ คือตัวตัวจริงต้องบอกว่ามันสวยมากเพื่อนๆมันไม่สูงจนเกินไปนะครับ อ๋อมันไม่สูงจนเกินไปนะ นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรอะถ้าคนไม่ชอบสูงเนี่ยแล้วมันลุยดีด้วยนะรถไม่สูงมากเลย ก็คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่าอ่ะ ช่างหลัดมาแล้วเว้ยสวัสดีครับ ช่างหลัดไปไปหาเมียน้อยอยู่เพิ่งมาครับ <laughs> โอเคคันนี้จบแล้วนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเสร็จเรียบร้อยทั้งหลัดช่างแบงค์บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม พร้อมส่งงานเหลือวินอย่างเดียวใช่ไหม
มีหน้าได้วีหาแปดสองอยู่
ยังหาไม่ได้
อ่าหาไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าหมดแล้วแต่เขาก็มีอีกคันนึงนะที่แปดสองอะนะแต่ไม่ไม่ไม่อยากถอดออกมาเขาซื้อไว้
อืม อืมอืม
ให้มันเสร็จไปแล้วแหละ
โอเควันนี้โหรถมาหลายคันอยู่พี่พี่พี่แขกมาสวิตอ่ะ
อ่ามาสวิตวิน
อืมโอเคคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ช่างหลัดไว้นะครับสนใจก็ลองโทรสอบถามดูสำหรับคันนี้ที่เคยถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วตอนนี้มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือวินก็จบแล้ว เดี๋ยวผมไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวแวะให้ดูรถของพี่ใหญ่หน่อย นี่ครับพี่ใหญ่ หมกเม็ดครับพี่ใหญ่กูหมกเม็ดนี่ นี่คันนี้นี่ช่างหลัดกูหมกเม็ดนะ <laughs> จัดชุดใหญ่ไปกระพริบเลยเว้ย เออเดี๋ยวค่อยมาถ่ายดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายไปเพื่อนค่อยๆเก็บข้อมูลไปนะครับรายละเอียดคันนี้ก็ ก็คงจะมีเครื่องแล้วล่ะก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวแวะไปดูคันนู้นหน่อย คันนู้นก็ใกล้แล้วไม่ใช่แบงค์ลัด
อ่านั่นระบบน้ำนี่กำลังเดินเสร็จแล้ว
คันพิชาติ อ่ะ ไปดูไปดู ดูครับรถช่างหลัดนี่ รอมานานแสนนานใกล้แล้วครับ เดี๋ยวดูนี่นี่รถพิชาติก็ใกล้แล้วครับคันนี้นะครับ ใกล้ โอ้วินไอ้นี่ร้อยแล้วใต้เลยนี่
อ่ากันชนอยู่ข้างหลัง
อืม โอ้โหนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วอุ้ย โอ้ย เดี๋ยวคันนี้ก็เด็ดเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีคันนี้ผมถ่ายหลายรอบไงผมก็ยังชอบถ่ายอยู่นะ ผมว่ามัน โอ้โหพี่แกมาเติมอะไรมากมายก่ายกองดูสิ สุดยอดเลยพี่ชายกู สารพัดวินเลยอะเพื่อนๆดู นี่ เอ ดี เอ็ม ครับ ของเขาดีนะต้องติดนะอ่า ครับ สนใจก็ทักได้นะ เอ ดี เอ็ม โอ้โหสารพัดวินเลยเพื่อนๆ เก็บไปดูคลิปหน้าดีกว่าเก็บไปดูคลิปหน้าดีกว่าเพื่อนๆนะ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันชนคันนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงผมจะมาตามงานให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งอันนี้กำลังโอ้โหคันชนแม่งโดนมากเลยเว้ยแบงค์ กูว่าคันนั้นสวยแล้วคันนี้แม่งก็โดนว่ะ โอ้โหเข้ากับรถมากเลยอ่ะ อืม
เรียบเนียน
อืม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 
มันไม่ดูเทอะทะนะ
อ๋อ ใช่ใช่ไอ้ที่ที่จังหวัดเคยถ่ายนะ
ใช่ใช่
โอ้ตอนนี้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆอ่า ก็จะมี
ใส่หลีกนี่
เห็นไหมเพื่อนกำลังรอเลยอะนะครับ อืม เท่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 โหพี่ชาติกูจัดชุดใหญ่เลยวะ ได้รถดังได้รถสมใจหมายแล้ว นะครับ ก็คันชนที่ช่างหลัดเขาเคยถ่ายตอนตอนขึ้นงานนะตอนนี้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้ อ่าเพื่อนดูครับ อยู่ด้านข้าง อืมยังหล่อเลยนะ อ่า โอเคเดี๋ยวคันนี้ผมเก็บไว้ถ่ายคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวมันเพื่อนๆเห็นเยอะเกินนะครับต้องค่อยหมกเม็ดหน่อย <laughs> อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ช่างหลัดทิ้งเบอร์โทรหน่อยช่างหลัด
ครับ
ทิ้งเบอร์โทรเพื่อนๆหน่อย
ครับอ่าศูนย์แปดหกครับหนึ่งสามหกหกแปดแปดหนึ่งครับ
อ่า อ่าสนใจ
มีอะไรโทรมาหาได้ครับปรึกษาได้คุยกันได้
ครับผม อ่าชอบ
ชวนเที่ยวได้
ชวนเที่ยวได้แล้วชอบแบบไหนก็ลองโทรสอบถามดูนะ
ครับครับ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ไอ้คันหน้าแล้วกันไอ้คลิปหน้าคันนี้แล้วกันสวัสดีช่างแบงค์ ครับผมก็คลิปนี้เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ผมไม่อยากอยู่นานครับผมกลัวช่างหลัด
ฉีดหมดแล้ว
<laughs> ฉีดเฮ้ยกี่เข็มแล้ว
สองแล้ว
เอาสองแล้วทำไมเร็วกว่าพี่วะ ฉีดอะไรสองเข็ม
ได้
เหรอ
มันมีไททันกับคาโนนะชุดใหญ่อีก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ดูนิดนึงเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปต่อไปแล้วกัน รถเยอะเหลือเกิน นี่ขนาดโควิดนะเนี่ย อืมมีงานทำตลอดเลยทั้งหลัดกู โอ้คันนี้ก็คันนี้ก็โดนนะ คันนี้ก็ดิบดิบดิ
อันนี้ก็จะ
ทำอะไรอ่ะฮะ ทำอะไรเปลี่ยนคาน
คันหน้าหลัง วี เอ็กซ์ แล้วก็วินเพา
อ๋อ
เกียร์พาโด
โอ้โห โหคันนี้ สูงประประเต๋อ
เนี่ยจัดมาวางคาน
สวยจังเลยอ่ะ นี่มาทำอะไรครับคันนี้ อ้าวแล้วคานมันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ มองนี้ก็วางคานเอาไปดูหน่อยเพื่อนเพื่อนๆ แหมคลิปนี้ได้ดูเยอะเลยเว้ย อ๋อมันเป็นชุดยกครับแหมมองข้างสูงคิดว่าวางคาน อ๋อมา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 เปลี่ยนคาน วางคานหน้าหลังใหม่ อืมโอเค ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันเนาะ คันนี้ก็สวยอะรูปทรงรถมันสวยมากเลย
ปะกันโจทย์
เออ นี่ วางคานแล้วยังหล่อเลยอะถ้าเป็นคานนะ อ๋อยังเป็นช่วงล่างเดิมอยู่ครับแค่ชุดยก โอเคเอาแค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วเจอคลิปต่อไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะ และที่สำคัญนะครับพยายามเม้นอย่างสุภาพนะครับอย่าใจร้อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ
พริกทอดปลาแหลกกินกับข้าวก็อร่อยกินเล่นก็มันต้องลองแดกแล้วคุณจะรู้จัก ของต้องมี เอ ดี เอ็ม สินค้าออฟโรดคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจ